วันนี้ก็ พูดถึงเรื่องทอดกฐิน พรุ่งนี้ที่วัดจะทอดกฐินแล้ว ทอดกฐิน การทอดกฐินคำว่าทอดกฐินหมายความว่าอย่างไร ทอดกฐินหมายถึงว่าการ ทำพิธีถวายผ้ากฐิน ผ้า ทอดกฐินทอดได้ยังไง ทำไมต้องทอด การทอดกฐินเป็นประเพณีการทำบุญทางพุทธศาสนา วัดที่จะทอดกฐินได้ ต้องเป็นวัดที่มีพระ อยู่5รูปขึ้นไป5รูปนับดูดิกี่รูปนี่ทั้งหมดเนี้ย เห็นไหม5รูปขึ้นไปนี่เกิน5แล้วใช่ไหมล่ะ หมายถึงว่า ต้องยังไงต้องอยู่เข้าพรรษา เข้าพรรษานู่นตั้งแต่ช่วงไหนแล้วอ่ะ ครบ3เดือนแล้ว ใช่ไหมต้องเข้าพรรษาครบ3เดือน3เดือนก็คือครบวันไหนแล้วอ่ะ วันที่เขาชักพระกันนั่นแหละ ใช่ไหมวันลากพระวันชักพระนั่นคือครบ3เดือน เข้าพรรษามาตั้งแต่นู่นแหละจนครบ3เดือน นะเมื่อครบ3เดือนแล้ว ออกพรรษา ตอนนี้คือหน้าออกพรรษาแล้ว ภายในระยะเวลา1เดือน ภายในระยะเวลา1เดือนนับจากวันออกพรรษานะนับไป1เดือน30วัน ไปสิ้นสุดวันไหนออกพรรษา ออกพรรษา ครบ1เดือนไปสิ้นสุดวัน ลอยกระทงจำไว้เลย นะออกพรรษาปุ๊บนับไปครบ1เดือนก็คือนู่นแหละไปวันลอยกระทงนั่นแหละวันสุดท้าย ครบ1เดือนพอดี เพราะฉะนั้นการทอดกฐิน วัดทุกวัดเนี่ยถ้ามีพระเข้าพรรษา5รูปขึ้นไป ออกพรรษาแล้วสามารถทอดกฐินได้ <coughs> ถ้าไม่ครบ5รูปทอดกฐินไม่ได้วัดนั้นอด ไม่มีงานทอดกฐิน วัดที่มีพระ5รูปขึ้นไปทอดกฐินได้ เสร็จแล้วต้องทอด ภายในระยะเวลา1เดือน นับจากวันออกพรรษาเป็นต้นมาจนถึงวันนู่นแหละลอยกระทงจบวันนั้น แต่มีแต่อีกนะ วัดนั้นทอดได้ครั้งเดียว ทอดกฐินได้ครั้งเดียวภายในระยะเวลา1 เดือนเนี่ย ทอดได้ครั้งเดียวจะไปทอดวันพรุ่งนี้วัดตานีเราทอดกฐินแล้วไปอีกวันหนึ่งวันจันทร์ทอดอีกทีหนึ่งไม่ได้แล้ว ต้องทอดวันเดียวนะครับทอดได้ครั้งเดียวเท่านั้น แล้วก็ปีหนึ่งด้วย ปีเดียวทอดครั้งเดียว โอ้มีข้อแม้เยอะเลย ปีหนึ่งทอดได้ครั้งหนึ่งเท่านั้นเอง จะทอดซ้ำ2 ครั้ง3 ครั้ง ทอดกฐินไม่ได้ เพราะนั้น นี่คือการทอดกฐิน ก็คือการเอาผ้ามาถวายพระผ้ากฐินเนี่ย เป็นผ้าสักผืนหนึ่งเอามาถวายพระที่อยู่จำพรรษาแล้วพระก็ทำพิธีรับผ้าที่ญาติโยมเอามาถวายนั่นแหละ เอาไปทำเป็นจีวรห่มนะเข้าใจง่ายๆอย่างนี้ แต่ว่าผืนเดียวนะ ผืนเดียวเท่านั้นเองพระตั้ง5 รูปอยู่ทำยังไงทีเนี้ย ตัดแบ่งกันไหม ไม่ได้ ต้อง ทั้ง5 รูปมันแหละ ต้องลงมติกัน ลงคะแนนเสียงกัน ลงมติกันว่าควรจะให้องค์ไหนผ้าผืนเนี้ยผืนเดียวเนี่ย ได้มาแค่ผืนเดียวโยมต้องถวายแค่ผืนเดียว เท่านั้น พระก็ต้องมาลงมติกันว่า รูปไหนสมควรจะได้รับถ้าตามวินัยอ่ะนะตามระเบียบก็บอกว่า รูปที่สมควรจะได้รับผ้าผืนที่ญาติโยมถวายผ้ากฐินนั่นแหละก็คือรูปที่มีจีวรเก่าที่สุด เก่าที่สุดแล้วค้ำค่าที่สุดแล้ว นะจะใช้ไม่ได้แล้ว ให้รูปนั้นก่อน ให้รูปที่มีจีวรเก่าที่สุดก่อน ถวายรูปนั้นอันนั้นคือ พิธีการทอดกฐิน นะอันนี้ให้เข้าใจคร่าวๆตอนนี้ก่อนแหละ เพราะนั้น วันพรุ่งนี้ที่วัดก็มีพิธีทอดกฐิน ในเวลาบ่ายโมงแต่ช่วงภาคเช้าเนี่ยญาติโยมก็จะเดินทางมาร่วมบุญกัน เพราะฉะนั้นนักเรียนกลับไปบ้าน บอกพ่อแม่มาด้วย นะจูงมือมาด้วย นั่งรถเครื่องมาด้วย มาช่วยวัดทอดกฐินด้วย นะอันนี้ ก็ฝากไว้ให้รู้จักคำว่าทอดกฐินแค่นี้ก่อน ถ้าสนใจก็ไปถามครูในห้องเรียนเอานะเพิ่มเติม ก็เจริญพร